สวัสดีค่ะ นานาพามาคุยวันนี้มาแร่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 มาค่ะมาค่ะ มาค่ะมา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  มากิน ข้าวเช้ากัน วันนี้เป็นเช้าวัน พุธ เป็นเช้าของวันพุธ มาค่ะมามามาเข้ามาเข้ามาแล้ว วันนี้มีตำถั่วค่ะตำถั่วตำถั่วตำถั่ว เห็น มีตำถั่ว มีเห็ด พริกหวาน แรดิชอันนี้ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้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 ขาดแล้วขาดใจ แล้วก็มี ซี่โครงหมูย่างซี่โครงหมูอบ ซี่โครงหมูอบ ตำถั่ว ไม่ได้เลยอันนี้ก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ หอมหุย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  หอมหุยหุย ร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆเลย นึ่งจาก หุงจากหม้อหุงข้าวเหมือนเดิมค่ะไม่ได้นึ่ง จากหม้อนึ่งข้าวบ้านเรา ปกติ จะหุงจากหม้อหุงข้าว เป็นไงกันบ้างคะเป็นไงกันบ้าง สบายดีกันเปล่า สบายดีกันไหม เดี๋ยวหันข้าง อีกข้างก่อน น่า อร่อยอ่ะอร่อยมากเลยวันนี้ อร่อยเผ็ดอ่ะ วันนี้เผ็ดตำเผ็ดมากเลยวันนี้ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ โอ้ทำไมข้าวเหนียวมัน ไม่เสียใจเลยที่เปลี่ยนมากิน ตำถั่ววันนี้ อร่อย เข้ากันมากเลยอ่ะ ตอนแรกว่าจะ ตำส้มตำ ว่าจะตำส้มตำกิน แล้วเสร็จแล้ว เห็นเพื่อน ใน Facebook มีแต่คนกินตำถั่ว เลยเปลี่ยนใจไม่กินแล้วค่ะตำส้มตำวันนี้กินตำถั่ว อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยซี่โครง แต่มีแต่เนื้อ ข้าวเหนียวก็เนาะ โอ้ย ติดมือข่อยคักแน่หลายพี่น้อง โอ้ ติดขัดนิดแหน่มาเด้อค่ะมาเด้อมากินข้าวเช้ากันค่ะมาค่ะ กินข้ามปมเลยเด้อ เลือกบ่ถือเขาไปสิกินหยังมันหลายคน แซ่บ แซ่บคักมาค่ะข้าวเช้าเป็นยังไงแน่ค่ะ สบายดีกันบ่ อ๋อข้าวเหนียวข่อยแหม ตอนเปิดเบิ่งตอนแรกมันคือบ่เหนียว ตอนนี้คือมาเหนียวเถอะล่ะ เหนียวติดมือคักไผกินข้าวเหนียวบ่ติดนะคะคือสิบ่มีดอกเนาะ แซ่บกว่าสเต็กอีกแล้วค่ะเด้อ อร่อย อร่อยอะไรจะปานนี้ อร่อยอะไรเบอร์นี้ อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะก็มันอร่อยอ่ะ พริกหวาน ได้ยินเสียงไหมคะ กรอบมากอะ กรอบ หมูมีแต่เนื้อ ซื้อมาโลหนึ่งเมื่อวาน ก็เลยหมักเอาไว้ค่ะหมักเอาไว้เมื่อคืนเสร็จแล้วเช้าก็เลยมาอบ นุ่มมากเลย เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว <coughs> ปวดหัว ปวดหัวมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ปวดหัวแบบปวดเหมือนเป็นไมเกรนก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรแต่ทำไมปวดหัว ก็เลย คิดว่า หรือว่าเราเล่นโทรศัพท์มากเกินไปอะไรเงี้ย เมื่อวานแต่ก็เมื่อวานก็ไปหา ซื้อยา เดี๋ยวเอายาให้ดู เนี่ย สองอย่างเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเป็นยาอะไรนะคือมันเป็นพวกวิตามินพวกอะไรเงี้ยอันนี้คือทำให้นอนหลับ อันเนี้ยก็เหมือนกัน กินก่อนนอนครึ่งชั่วโมง วันละเม็ด ก็เลยลองกินดูแล้วก็ลอง ไม่เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนดู อ้าวหายไหมไม่รู้ว่าหายเพราะว่าเราเล่นโทรศัพท์มากเกินไป หรือว่าหายเพราะว่าหายเพราะเราไม่ได้เล่นโทรศัพท์ เมื่อคืน หรือว่าหายเพราะยาก็ไม่รู้ แต่พอหายแล้วก็โอ้คือมันโล่งอะค่ะ หัวสมองมันโล่งมันโปร่งมันอะไรเงี้ยก็ค่อยชั่วหน่อย อร่อยมากเลยอะ ข้าวเช้า ถั่ว เป็นถั่วของที่นี่ค่ะไม่ใช่ถั่วบ้านเรา มันก็เลยเหนียวๆหน่อยนึงแต่มันก็อร่อย ตำว่าอร่อยเหมือนกัน วันนี้หมูวันนี้ข้าวเหนียว อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจ ด้วยนะคะ อยากจะติชมอะไร หรือว่าอยากจะให้ทำอะไรหรือว่าอะไรที่ทำได้ก็จะทำนะคะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆป้าๆน้าอาตายาย ลุง คอมเมนต์ได้เลยค่ะเต็มที่แต่อย่าแรงนะ กลัว แซ่บ แซ่บเนาะ น้ำผลไม้ โอ้อร่อยอ่ะ มันอร่อยอย่างนี้กินอะไรไม่เคยที่จะไม่อร่อย อร่อย อันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย อร่อย วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยเจอกัน เผ็ด ขอบคุณมากนะคะไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณงามๆนะคะ บ๊ายบาย